อันเนี้ยทำไมถึงมาทำซาลาเปาขายพี่อืม
เราก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆเพราะผมเป็นคนชอบกินแป้งหลายคนลูกค้าก็ชม
บะหมี่โหน่งต้องบอกประสบความสำเร็จในการที่นอกจากคนจะแวะมากินแล้วรถเสียก็เอาไปลากได้ด้วย
อ่ามันเส้นมันเหนียว
เส้นมันเหนียวอันนี้คือออกมาซีรีส์ใหม่เหมือนเอาไปดะไปดามล้อรถเหมือนกันรถไหลก็ไว้ข้างหลังได้เหมือนกัน
เขาเรียกไปลองรถลองรถ
ลองรถลองรถอะไรอย่างงี้
ลองล้อลองล้อ
จะมีแบบพวกที่ตรงที่แตกกับเคมพี่โหน่งตรงนี้ได้เลย
เออใช่ไอ้ใครพูดมา <laughs> ไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดี
อ่า
นะ
อันนี้ช่วงพักเบรกนะ
อ่า
แดกไอติมแล้วเหรอข้างหน้ายังไม่หมดเลยนะเรามาถามพี่โหน่งดีกว่าปกติผมจะมากินแต่บะหมี่พี่โหน่ง
อ่าเคยมากินแล้วเคยมากินแล้ว
อร่อยอร่อย หลายรอบแล้วพี่อันเนี้ยทำไมถึงมาทำซาลาเปาขายพี่
ตั้งใจทำไงอยากทำอะไรให้มันใหม่ๆมั่งบะหมี่มันก็โอเคแล้วไง
อืม
บะหมี่ถือว่าอยู่ได้อ่าลูกค้าให้การตอบรับดี
อืม
เราก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆเพราะผมเป็นคนชอบกินแป้ง
เราชอบกินแป้ง
อ่าชอบกินแป้งชอบกินเส้น
อ๋
อะไรพวกเส้นๆเนี่ยชอบหมดอ่ะอย่างบะหมี่ทำคนลูกค้าก็ก็ชอบแล้วก็เลยมาทำแบบซาลาเปาคือของที่กินง่ายจับจ่ายใช้สอยง่ายคือหมายความว่าหิวแล้วก็กินได้เลย
อ อ๋อ
ถูกว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยเราต้องซื้อไปแล้วก็ต้องไปทำอย่างงู้นทำอย่างนี้กว่าจะกินได้เพราะลูกเอ่อชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยลูกค้าที่มาเที่ยวเนี่ยน้ำตกอ่านครนายกจะลูกค้าส่วนมากจะมาเที่ยวน้ำตกมาไหว้พระมาทำบุญถ้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วไปทำอะไรที่มันช้าๆเอื่อยๆเนี่ยผมว่าขายไม่ทันเขา
อืม ครับ แต่ว่าอันนี้ก็มีจำกัดด้วยใช่ไหมพี่เห็นใช่ไหมเพราะว่าไม่
มีจำกัดนะผมก็ไม่ได้ทำเยอะนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำเยอะผมก็ลองเอามา
ลองตลาดดูก่อน
ลองตลาดดู
แต่ว่าผลตอบรับดีนะพี่เพราะว่า
ดีมากครับดีมากๆ
เมื่อกี้ที่กินไปอ่ะมีลูกค้าแบบเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมเขาก็จะมาถามหาซาลาเปาอะไรเงี้ยพี่โหน่งก็จะบอกหมดแล้วนะอะไรเงี้ยหมดแล้วอะไรเงี้ย
อ่าหมดแล้วหมดแล้ว
แต่เราก็กินอยู่
อ่าก็เนี่ยเขากินหมดแล้ว
เออมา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 เอาที่นี่ยังเหลืออยู่เลยมาเอาที่นี่ก็ได้อะไรเงี้ย
อืมก็คือมันง่ายกินง่ายผมว่ากินง่ายแล้วอีกอย่างหนึ่งซาลาเปาเนี่ยอร่อยทุกเจ้าแหละไส้ก็ต่างกันไป
อืม
ถามว่าอร่อยไหมแป้งนุ่มก็โอเคแล้วซาลาเปาแต่ไส้ต้องอร่อยด้วยไส้บวกแป้งก็คือเราทำอะไรให้มันลงตัวกันไปแค่นั้นเองไม่เค็มมากไม่หวานมากรสไม่จัดมากเพราะแป้งมันออกจะออกหวานนิดนึงถ้าแป้งจืดไปมันก็จะเป็นพวกหมั่นโถอะไรอย่างงี้อ่าอันนี้เราเป็นซาลาเปามีไส้เนี่ยเราก็ต้องหมูมันต้องให้ฉ่ำแล้ววิธีการทำเราก็ไม่ได้ลวกๆทำไงเราตั้งใจทำไงถูกไหมเพราะสูตรที่เราคิดอ่า
อืม อืม อ่า อืม คัดมาด้วยเป็นหมูตัวเมีย
อ่าต้องหมูตัวเมียทั้งตัวเมียตัวผู้ฮะเอาหมูแข็งแรงที่สุด
เอาหมูแข็งแรงอ่า
อ่าหมูต้องแข็งแรงเราใช้ของอย่างดีเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเอาตังค์มาให้เรา
อ่า
เราต้องเอาของอย่างดีให้ลูกค้าเพราะเวลาเอ่อเวลา
อ่า อันนี้สำคัญ
เวลาเราไปกินที่ไหนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราก็อยากจะได้ของดีอยากกินของดี
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำของดีให้กับลูกค้าที่เขามาจ่ายตังค์ให้เราทำอะไรก็ได้ลูกค้าคือพระเจ้าของเราคือ
อืม
อยู่ๆเขาตังค์มาให้เราแล้วก็เอาของเรากลับไป
อืม อ่า
แค่ลูกค้าถูกใจในของที่ ซื้อของเราไป เอาไปกินแล้วชอบถูกใจก็หลายคนลูกค้าก็ชมอร่อยแป้งนุ่มไส้ฉ่ำซาลาเปาต่างกันฮะต่างกันทุกยี่ห้อต่างกันหมดแต่ผมคิดแล้วผมชิม
อ๋อ อืม
เอ่อ
หลายเจ้าแล้ว
หลายๆเจ้าแล้วว่าเฮ้ยของผมก็ไม่ได้น้อยหน้าใครนะของผมก็โอเคนะแต่ผมไม่ได้คิดจะทำสู้กับใครผมทำเพื่อค้าขาย
อ่า นอกจาก อ๋อ อ่าอ่าอ่าเหมือนทำด้วยความชอบส่วนตัว
อ่า อ่าทำชอบส่วนตัวด้วยแล้วก็อยากจะขายซาลาเปาด้วยจริงๆจะมีขนมจีบด้วยกำลังคิดสูตรอยู่
อ๋อ คืออันนี้บะหมี่โหน่งต้องบอกประสบความสำเร็จในการที่นอกจากคนจะแวะมากินแล้วรถเสียก็เอาไปลากได้ด้วย
อ่ามันเส้นมันเหนียว
เส้นมันเหนียวอันนี้ประสบความสำเร็จไปแล้วถือว่าจุดขายนี้ได้แล้ว
อ่า
อันนี้คือออกมาซีรีส์ใหม่เหมือนเอาไปดะไปดามล้อรถเหมือนกันรถไหลก็ไว้ข้างหลังได้เหมือนกัน
เขาเรียกไปลองรถลองรถ
ลองรถลองรถอะไรอย่างนี้
ลองล้อลองล้อ
เดี๋ยวซีรีส์ใหม่ขนมจีบก็จะมาเร็วๆนี้
อ่าก็อยากทำอะไรหลากหลายไงเดี๋ยวจะมีไส้เผือกแปะก๊วย
อ้ายโหดีเลยพี่
ไส้ถั่วดำ
โหดีเลยพี่
เอ่ออะไรเงี้ยไส้สังขยามะพร้าวอ่อนคือมันต้องมันต้องมีหลากหลายให้ลูกค้าเลือกแต่ลูกค้าส่วนมากจะทานแต่หมูอ่าถ้าถามพูดถึงซาลาเปาทุกคนต้องกินหมูก่อนซาลาเปาไส้หมูมันโถนี่ทีหลัง
อืม อืมเพราะว่าของพี่ก็
อ่าไส้ครีมไส้เผือกไส้อะไรทีหลังเลย
ของพี่ก็เหมือนกินมันโถไปด้วยเหมือนทูอินวันอยู่แล้ว
มันก็เหมือนกันนะฮะเราทิ้งหมูไปแล้วก็กินแป้งมันก็คือมันโถ
ใช่ อ่า ใช่เพราะว่าเหมือนที่กินไปก็ไม่ได้รู้สึกถึงหมูเท่าไหร่ก็เหมือนได้กินแป้งก็เหมือนแบบมันโถอยู่แล้ว
หมูเยอะอยู่นะ
พอเยอะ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 
อืม
เยอะเยอะ
ก็คือก็นี่แหละมีประมาณนี้แหละคนเรา
อ่า
ทำอะไรก็คือไม่ทำอยู่อย่างเดียวมันก็มันก็ได้อย่างเดียว เราลองทำอะไรหลายๆอย่างดูมันก็จริงๆผมจะเปิดอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์
อ๋อ โห
อะไรเงี้ย จริงๆใจคิดตั้งแต่ที่แรกเลยเปิดอู่ซ่อมรถคิดไว้ก่อนนะก่อนที่จะเปิดร้านบะหมี่ด้วยซ้ำไปเปิดอู่ซ่อมรถเพราะผมชอบรถ
อ่า อืม อ่า
ทีนี้มันก็ ต้องหาช่างหาอะไร มันหลายอย่างหลากหลาย
อืม
เอาอะไรที่มันง่ายๆดีกว่าเหมือนอย่างซาลาเปาเงี้ยน้องไม่มาผมก็ต้องมายืนนึ่งเองนะ
อ่าใช่ก็งงอยู่มามามาถึงเห็นพี่โหน่งทำซาลาเปานึ่ง
ถ้าน้องติดติดเรียนเนี่ย ก็ถ้าน้องไปเรียนเนี่ยผมก็ต้องมายืนนึ่งเองทั้งวัน
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นใครจะมานึ่งก็ไม่ได้เพราะมันคือของของเรา
อืม อ่า
เราคือเจ้าของของมันเนี่ยเราก็ต้องใส่ใจมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเด็กมานึ่งเนี่ยผมก็ต้องสอนประมาณสี่สามสี่อาทิตย์นะ
อืม
ไม่ใช่มานึ่งได้เลยนะคุณต้องรู้วิธีการนึ่งซาลาเปาคุณเอาออกมาแข็งแค่ไหนเย็นแค่ไหน อ่าสดแค่ไหนนึ่งกี่นาที เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าไอ้นี่ออกไปไอ้คนใหม่เข้ามาเฮ้ยมึงนึ่งซาลาเปาให้กูหน่อย มันทำอะไรไม่เป็นเลย
อืม
อ่ามันก็เหนื่อยนะผมถามว่าเหนื่อยแต่ถ้าเหนื่อยเนี่ยแล้วลูกค้าชอบลูกค้ามีความสุขในการกินของของผมเนี่ยผมก็ตั้งใจทำทุกอย่างเลย
เหนื่อยเหนื่อยพี่
อ่าเพื่อให้ลูกค้าเอากลับบ้านไปกินกินที่นี่แต่ผมแนะนำของทุกอย่างกินที่ร้านจะดีที่สุด
อืม ใช่เพราะเวลาแบบมีแบบพวกที่ตรงที่แตกกับเคมพี่โหน่งตรงนี้ได้เลย
เออใช่ไอ้ใครพูดวะ
ก็เดี๋ยวให้พี่โหน่งฝากร้านดีกว่าเปิดปิดวันไหนบ้างพี่
เอ่อส่วนมากร้าน บะหมี่ของโหน่งเนี่ยจะเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ ครับ
แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นจันทร์อังคารพุธพฤหัสไม่เปิด
ซาลาเปาก็เหมือนกันก็อยู่ในร้านอยู่ในบริเวณของบะหมี่เหมือนกัน
ก็อยู่ เนี่ยบริเวณนี้แหละ
ก็คือเปิดปิดพร้อมกับบะหมี่เหมือนกัน
อ่าแต่ผมก็กำลังคิดจะทำร้านซาลาเปาอยู่
อ่า
เป็นร้านซาลาเปาร้านติ่มซำ
ชูศักดิ์ติ่มซำ
เอออะไรเงี้ยก็จริงๆผมจะใช้โหน่งซาลาเปามันก็ คนก็รู้จักเกี่ยวกับบะหมี่แล้วไงเรามาใช้ซาลาเปาชูศักดิ์เฮ้ยใช้ชื่อจริงเราไปเลยซาลาเปาชูศักดิ์
ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมานครนายกก็แวะได้
อ่า
อร่อยมาก
ไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเที่ยวก็ยังดี
ๆอ่า
นะแต่นี่แวะมากินซาลาเปานี่กินไอติมด้วย
กินไอติมด้วยกินไอติมด้วย
แต่เมื่อกี้ที่เดินเข้ามาตอนแรกที่มาทักเขานี่ยังไม่เชื่อว่าเขาจะมากินซาลาเปาได้เยอะยี่สิบสามสิบลูกห้าสิบลูกเนี่ย
ผมขอบายแล้วนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวต่อ
เขาจะกินต่อ
อันนี้แค่พักเบรก
ได้จริงเหรอ
ก็เขาน่าจะกินได้แต่ผมมันไม่ได้ผมได้ยี่สิบเอ็ดพอแล้ว แต่เขาน่าจะได้อยู่เดี๋ยวลองดูว่าเอโกะจะกินได้หมดหรือเปล่า
แล้วจริงๆเราเป็นนักกินจริงเปล่า
ผมไม่ใช่นักกิน
แต่ชอบกิน
ผมชอบกินผมมันพวกแบบ
แล้วเรามากินเยอะทำไมอ่ะ
ไม่อย่างคือถ้ามันอร่อยมันก็รู้สึกแบบอยากจะกินอะไรอย่างนี้เรื่อยๆไงพี่โหน่ง
อืม
แต่ผมมันไม่ใช่นักกิน
ไม่ใช่นักกิน
ถ้าปันโป้งอ่ะคือนักกินอย่างนั้นคือเขาจะมีการฝึก
อ่า คุณพีชนี่แหละนักกิน
อ่าคนนั้นคือเขาจะมีการฝึกตลอดเวลาของผมมันไม่ได้ฝึกของผมก็คือเหมือน
กินกินไป
ใช่ก็กินไปอย่างนั้นพอกิน
เหมือนที่มากินบะหมี่เหรอ
ใช่คือกินอย่างนั้น
แต่ก็กินได้เยอะนะ
ก็เยอะ
แต่น้องเขาคือนักกิน
นักชิม <laughs>
นักชิม นักชิมนักชิม
ชิมมันนี่มันก็ไม่ได้เรียกชิมนะถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่านักกินนะ
ชิมชิม
เออถ้าชิมมันก็คือลูกสองลูกอะไรเงี้ยนี่เขานี่ก็ถือว่าเขาเขาเขาก็เป็นนักกินนะ
เอาเลยเดี๋ยวจะท้าปั้นโป้งใช่ไหมท้าเลย ท้าปั้นเปล่า
มาเลยถ้าแพ้ถ้าแพ้ถ้าแพ้อะไรดี
ฮะ
ใครให้ปั้นโป้งเหรอ
ปั้นโป้งอะนะ
แต่มันก็กินเก่งกินเก่ง
เออเก่งเอาท้าปั้นโป้งเลยท้าท้าออกช่องเลย
อืม
เดี๋ยวกูส่งมาให้ปั้นดู
เอางี้ดีกว่ามันสองคนพี่น้องเนี่ยทั้งปั้นทั้งโป้งเนี่ย
อ่า
สองคนพี่น้องอ่ะ คือช่วยกันร้อยลูกเนี่ยคือช่วยกันสองคน
อ่า
ถูกไหมไม่รู้ใครกินมากกินน้อยปั้นหรือโป้ง
อ่า
แต่เนี้ยเอโกะ
เอโกเอโก
อ่าเอโกะเขากินเนี่ยตอนนี้เขากินสิบเก้าลูกเดี๋ยวเขาจะกินต่ออีกประมาณสิบกว่าลูกเนี่ย
อ่า
ก็ถือว่าถ้าเขากินได้ห้าสิบเอ็ดลูกเขาก็ถือว่า ชนะนะไม่ต้องกินหนึ่งร้อยคุณปั้นคุณโป้งกินคนละห้าสิบอ่ะสมมติ
อ่า
แต่ถ้าน้องเอโกะเขากินได้ห้าสิบเอ็ดลูกมึงสองคนนี่ไม่ต้องมาแล้ว
<laughs>
ถือว่าเขาชนะลูกหนึ่ง
อ่าอ่า
ถูกไหม
อ่าใช่
ก็เหมือนว่าปั้นโป้งเนี่ยมากินคนละห้าสิบ
ครับ
จะกินคนละเท่าไหร่ไม่รู้แต่ก็คือคนละห้าสิบ
อ่า
แต่เอโกะเขามาสองคนเราไม่ใช่นักกินอยู่แล้ว
อ่า อ่าผมผมไม่ใช่ผมไม่ใช่
อ่าเอาเอโกะดีกว่าเอโกะเขากินสมมติเขากินห้าสิบเอ็ดลูก
อ่า
คือปั้นโป้งก็คือ คุณต้องมากินห้าสิบสองหรือห้าสิบสาม อ่ะอันนี้เข้าใจฮะแต่คุณก็บอกว่าคุณเก่งกับพีทนี่แหละแต่ผมก็ยังไม่เชื่อนะ
อ่า เขาเป็นตำนานแล้วพี่
เขาเป็นตำนานและทีนี้ตำนานเนี่ยมันจะต้องเก๋า
ถ้าพี่พิษกินห้าสิบเอ็ดก็ชนะเหมือนกัน
คุณพีทกินห้าสิบเอ็ดก็ชนะแต่วันนี้ถ้าเอโกะกินห้าสิบเอ็ดผมให้คุณชนะ
อ่า อ่า
ผมให้คุณชนะ
เราสู้ สู้
แล้วเดี๋ยวผมถ่ายรูปคู่คุณคุณรูปหนึ่ง
นะ
ให้รางวัล
เนี่ยให้รางวัลต้องไปฝึกก่อนพี่ต้องไปฝึกก่อนต้องไปฝึกก่อน
ขอไปฝึกก่อน
เออไปฝึกก่อนนี่ว่า
อันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้พี่โหน่งเขาไปจัดการร้านก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกันว่าจะกินกันยังไงต่อโอเคขอบคุณพี่โหน่งมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหแต่ก็กินเยอะอะ ต่อได้อีกเหรอเนี่ย
ไม่อยู่
โอ้ มันหิวหรือไง
อร่อย
เออขอบคุณครับ